เอาเรื่องชายแดนหน่อยมะวันนี้เอาสั้นๆแล้วกันคุณผู้ชมฮะ
ครับ
ชายแดนนี้ก็น่าสนใจเรื่องเกี่ยวกับโดรนที่เมื่อวานนี้ต่อยอดกันมาที่บอกว่าเขาน่าจะใช้ฐานคาสิโนในการเก็บโดรนแล้วโดรนตัวนี้จะเป็นโดรนสังหารปรากฏนี้ข้อมูลใหม่
อืม ครับ
เห็นบอกว่าจริงๆถ้าเขมรมันมีเนี่ยมันจะมีโดรนทั้งหมด สี่พัน กว่าลำ
อืม
ประเด็นก็คือว่า แล้วไอ้ สี่พัน ลำมันจะทำอะไรเราล่าสุดเนี่ยถึงแม้ช่วงนี้เราเจอสถานการณ์น้ำท่วมนะฮะแต่เขมรยังยั่วเราไม่หยุดนะเห็นบอกล่าสุดวันนี้ไอ้เรื่องลวดหนามป่ะมันมีอะไรเกิดขึ้นนะ
อืม อ่า อันนี้ก็คือบริเวณแนวที่เขาเรียกว่าแนวที่เราไปกั้นเอาไว้ ตรงนี้ไม่ใช่ลวดหนาม แต่ว่าจะเป็นพื้นที่ที่เรามีการวางไม้พาดเอาไว้ด้วย เป็นเส้นทางที่เหมือนเส้นทางลาดตระเวนนะฮะ เข้าใจว่าณตอนนี้ต่างคนต่างอยู่ในแนวของตัวเอง ก่อนจะไปถึงแนวลวดหนาม ปรากฏมันมีคลิปคลิปหนึ่งออกมา เป็นคลิปที่ฝั่งกัมพูชามีการถ่ายเอาไว้ จังหวะที่ตัวเองเนี่ยลักษณะก็คือพยายามเดินเข้ามาใกล้ๆกับบริเวณแนวที่ไทยมีการเอาไม้กั้นเอาไว้ ซึ่งลักษณะเนี่ยเห็นบอกว่าเขมร
นี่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 ใช่ไหม
อันนี้ใช่
อ่าเปิดเต็มจอเลยเออเออเต็มจอดิเต็มจอทำไมอ่ะแล้วมันทำอะไร
เห็นไม้ที่กั้นใช่ไหมฮะ นี่ แล้วมันถือค้อนเข้ามา แล้วมันก็มาทุบตรงเนี้ย
เอ้า
ให้มันมีเสียง พอเสียงเสร็จปุ๊บจะได้ยินทหารไทยตะโกนออกมาบอกว่า เฮ้ย ถอยลงไป ถอยออกไป มันยังทุบต่อ
มันทุบ แล้วมันทุบเพื่ออะไรวะ
คล้ายๆอยากจะให้ยั่วยุว่า เฮ้ย มาแล้วนะ แล้วอยากให้ไทยเปิดฉากยิงหรือเปล่า
อ๋อนี่ฮะเลวนี่อ่ามีเสียงไหมในคลิปเปิดเสียงนี้
อืม มีฮะ
ไปไปเนาะไปเลยไปจีมันไว้นายเฮียนก็ยะไรไอ้กะเฮียนเบ้อไอ้เฮียนเด้อไว้ติ๊กติ๊กเอ้ยจังไอ้จะไว้จ้ะไว้เถอะด้วยไอ้เป้เป้เฮียงទៅទៅវិញ
คุณผู้ชมฮะนี่คือความเลวของมันจริงๆนะแสดงว่ามันจะยั่วให้เรายิงมันอะ
อืม ครับ
แล้วมันไม่กลัวเราด้วย
อืม
ขนาดเราคือมันฟังไทยไม่ออกเนี่ยนะฮะเห็นไหมแล้วเราเรายิงก่อนไม่ได้ถ้าเรายิงก่อนคือเราเข้าทางมันแล้วคุณผู้ชมดูว่าเวลามันยั่วทหารไทยคือทหารไทยต้องให้กำลังใจเลยตอนนี้นอกจากทหารไทยระดมไปช่วยเหลือทางภาคใต้น้ำท่วม
อืม ครับ
มุมนึงก็ต้องมาจัดการกับพวกมันเนี่ยนะฮะนี่ คุณผู้ชมดูนะฮะ เนี่ยแล้วมันเหมือนไม่กลัวด้วย
อืม ไล่ก็ไม่ไป
นี่
อืม
ไอ้กะเฮียนเบ้อไอ้เฮียนเด้อ
คือถ้าอย่างพวกเราเนี่ยถ้าพวกเราเนี่ยคงเป็นไม่ได้ถ้าพวกเราก็คือคงยิงแม่งไปแล้วเนี่ยนะฮะนี่ นี่ คือล่าสุดที่ให้ดูเนี่ยไม่ใช่อะไรคุณผู้ชมฮะเพราะกำลังจะบอกว่าตอนนี้ สถานการณ์เนี่ยคือเรากำลังตามเรื่องน้ำท่วมกันอยู่แต่ชายแดนเนี่ยมันก็กำลังปลุกปั่นเราเรื่อยๆล่าสุดเนี่ยอันนี้ชุดหนึ่งขอดูอีกชุดหนึ่งไหมไอ้
อืม อืม
ชุดที่เกี่ยวกับบุรีรัมย์แล้วกันนะ
ครับ
อันนี้จะเป็นพิกัดซึ่งก็จะอยู่ห่างไม่ไกลจากเรานัก
อืม
ถึงได้บอกว่าตรงไหนถ้ามันซ่อนโดรนเนี่ยเอาจริงก็ห่วงทหารไทยเหมือนกันคุณผู้ชมฮะเพราะถ้ามันมีโดรนจริงๆเนี่ยแน่นอนถ้ามันทิ้งเรามันก็ตายแต่ประเด็นก็คือจุดที่เราอยู่กับมันเนี่ยไม่ไกลกัน
อืม ครับ อืม
อย่างเมื่อกี้เห็นใช่ไหมมันเข้ามาป่วนเราเนี่ยแค่ไม้กั้น
อืม
ปรากฏว่าล่าสุดมันมีภาพอีกอันหนึ่งไอ้
ใช่ครับ
ที่บอกมันขุดคูเหล็กเนี่ยแถวโซนบุรีรัมย์
ถูกฮะ ก็คือฝั่ง
เต็มจอก็ได้ครับ
ฝั่งของเขมรเขาจะเรียกกันก็คืออำเภอทมปวกนะฮะ ตรงจุดนี้เองเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อก่อนมันก็มีการตั้งฐานทหารอยู่นั่นแหละ แต่ถ้าดูดีๆแล้วเนี่ยมันจะมีภาพ อันนี้คือภาพจากเนินที่เราอยู่ข้างบน แล้วถ่ายลงไปข้างล่าง แต่ถ้าเกิดดูลักษณะคือเป็นภาพโดรนที่มีการเข้าไปเก็บภาพเนี่ย ลักษณะก็คือเห็นว่ามันมีการสร้างแนวฐาน
อ่า
ขึ้นมาเพิ่มเติมทั้งคูเลตเนี่ย
เพราะ เพราะฉะนั้นต้องบอกเนี่ยนะฮะว่าถ้าวันใดก็ตามทางเขาจะใช้โดรนโจมตีเราเราก็ต้องเปิดภาพพวกนี้เขาดูก่อนว่าอ่าถ้าภาษาชาวบ้านกูก็รู้นะมึงอยู่ไหนเนี่ยนะฮะ
อืม
อ่ากูก็มีโดรนของกูเหมือนกันนะแล้วฐานกำลังตรงนี้กำลังจะบอกว่ามันห่างกับเราไม่ไกลป่ะไอ้
ไม่ไกลไม่ไกลฮะ ก็คือจุดนี้เองเนี่ยเห็นบอกว่าห่างจากจุดที่อยู่บริเวณชายแดนเนี่ยมองลงไปเนี่ยจริงๆประมาณสักหนึ่งกิโลเท่านั้นเอง แล้วฐานแต่ละฐานที่อยู่เนี่ยห่างกันประมาณสักเจ็ด เจ็ดสิบเมตรร้อยเมตรของฐานเขมรนะ
อ๋อฐานเขมร
ใช่ที่อยู่ระยะห่างกัน
หมายถึงว่าเขาจะอยู่ใกล้ๆกับเราเราอาจจะห่างเป็นกิโลแต่ของเขาจะอยู่กันเจ็ดสิบเมตรมีฐานเจ็ดสิบเมตรมีฐานเดี๋ยวมีภาพอีกไหมถ้ามีประเมินหน่อยดิ
ใช่ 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 มีอีกฮะ ลองดูเป็นภาพเป็นของคูเลตก็ได้ฮะ มันจะมีลักษณะคูเลตที่เป็นการขุดเลยอะเห็นชัดเจนมากที่มองจากภาพมุมอากาศข้างบน แล้วจะเห็นเป็นเหมือนร่องที่คนสามารถเข้าไปอยู่ได้ คือเบื้องต้นเองเนี่ยก็คือสิ่งที่มันน่าตกใจก็คือว่าตามข้อมูลบอกเมื่อก่อนเนี้ยที่หลังจากการปะทะเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันยังไม่ได้มีการชัดเจนขนาดนี้ แต่ความนี่อันเนี้ยเห็นใช่ไหมฮะมีการเอาเหมือนลักษณะคือ ปูนอะไปก่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เป็นร่องทางเดินสำหรับการใช้เป็นคูเลตในการโจมตี ซึ่งภาพเนี้ยชัดเจนมาก นอกจากนี้เห็นบอกว่าทางการข่าวของกัมพูชา
อืมมันขุดไหมคู่เหล็กก็คือที่ที่มันใช้ซ่อนและใช้ยิงนะฮะ
ใช่ วิ่ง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 แล้วขึ้นไปจริงอะ
เออ
อืม
แล้วนี่คืออะไรอีก
เนี่ยลักษณะก็คือเขามีการสร้างฐานขยับเข้ามาใกล้ชายแดนมากยิ่งขึ้น
นี่เพราะฉะนั้นเราที่เรากำลังช่วยน้ำท่วมอยู่ชายแดนเราก็ทิ้งไม่ได้นะฮะขอเล่าทุกวันก็แล้วกันเห็นบอกมันมีปืนด้วยไม่ใช่เหรอไอ้
อืม ใช่แล้วตามทุ่งตามสวนต่างๆเนี่ยมันจะมีลักษณะก็คือเอาไอ้ตัวปืนน่ะไปตั้งเอาไว้ ก่อนหน้านี้เราจะเห็นพวกหลุมปืนคอมันจะอยู่ตามฐานทหาร แต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยครั้งนี้ที่เราสังเกตเองเนี่ยมันจะเห็นว่าหลุมปืนคอเนี่ยมันไปตั้งอยู่ตามทุ่งนาอยู่ใกล้พื้นที่ชุมชนมากยิ่งขึ้น ถ้าเห็นสมัยก่อนเราเคยนำเสนอก็คือมันจะเป็นลักษณะก็คือเห็นว่า
นี่อะไรวะเนี่ย
เออ มันจะมีอีกอันนึงอ่ะ
ฐานปืนคอป่ะ
ที่เป็นฐานปืนคอที่เราวงเอาไว้
อ่า
ตรงเป็นทุ่งนาที่มีปืนคอหนึ่งปืนปืนคอสอง อันนี้ก็น่าจะใช่เป็นฐานปืนคอที่อยู่ในในในป่า นี่นี่อันนี้อ่า
นี่นี่อันนี้อันนี้นี่
ครับเนี่ยหลุมปืนคอสองจุดจะเห็นว่ามันไปอยู่ในทุ่งถ้าก่อนหน้านี้เคยเอารถทหารก็มักจะเอาไปซ่อนเอาไว้ตามป่าแบบนี้ตามพื้นที่ชุมชน
คือเมื่อกี้เนี่ยไอ้หลุมหลุมเมื่อกี้คุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าตอนนี้มันจะมีการขุดหลุมเพื่อจะเตรียมปืนคอเข้ามาประจันกับเราถูกไหม
อืม อืมใช่ครับ
และลักษณะก็คือตอนนี้หลุมของมันหรือแม้แต่ปืนคอที่มันมีคุณผู้ชมฮะมันก็จะหันปากกระบอกเนี่ยเข้ามาหาเรา
อืม
คือเตรียมจะตั้งฐานถ้าเกิดอะไรขึ้นช่วงนี้ก็คือก็ยิงแต่ที่น่าสนใจคือตอนนี้ที่เรากำลังฉายให้ดูนอกจากเขมรมันจะกวนประสาทเราในการทุบทุบตรงบริเวณจุดที่จะต้องลาดตระเวนเจอกันตอนนี้อาวุธยุทโธปกรณ์ของเขมรก็จะถูกเสริมเข้ามาเนี่ยนะฮะตามที่ต่างๆอย่างที่บอกคือล่าสุดนอกจากเราให้ดูปืนคอกับฐานของมันที่ห่างกับเราเนี่ยไม่เกินกิโลแล้วล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมครับขอให้ดูในส่วนของโดรนต่อมาเลยอ่ะวันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฮะไปเร็วนิดนึงวันนี้จะจบไม่นานไม่นานนักนะฮะล่าสุดโดรนบินอีกแล้ววันนี้
อืม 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 ใช่ครับ
ขึ้นที่ไหนอีกแล้ว
จุดนี้ก็คือที่บริเวณศรีสะเกษฮะเห็นบอกว่าก็คือบริเวณใกล้ชายแดนใกล้กับฐานทหารแห่งหนึ่งช่วงเวลาประมาณสักหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งสองทุ่มเวลาเนี้ยโดรนจะขึ้นอยู่เป็นประจำอยู่แล้วคุณผู้ชมนี่คลิปแล้ววันนี้มาคู่แบบมาสองมาเป็นแบบทีละคู่ทีละคู่แบบนี้
อืม อ่า นี่ เรากำลังสงสัยเรื่องเกี่ยวกับโดรนที่จะใช้โจมตีเรา
อืม
และจริงๆวันนี้มีคนบอกว่าถ้ามันมีจริงเนี่ยมันน่าจะซ่อนในคาสิโน
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยมันน่าจะมีจำนวนมาก
อืม
แล้วช่วงนี้ระหว่างที่ทหารไทยกำลังเทน้ำหนักไปช่วยเหลือน้ำท่วมโดรนก็บินขึ้นมาอีกเหมือนกันในวันนี้นะฮะตอนเย็นนะฮะถ้าคาบเกี่ยวเออเย็นนั่นแหละที่ว่าวันนี้แหละหกโมงเย็นที่เพิ่งผ่านมาขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับ
อืม ใช่ครับ อืม
ล่าสุดเนี่ยเราเองได้คุยกับชาวบ้านแถวแถวสายตะกูใช่ไหมชาวบ้านเนี่ยยอมรับเนี่ยนะฮะว่าช่วงนี้โดรนเนี่ยค้างภาพโดรนไว้เลยก็ได้ครับเปิดโดรนขึ้นมาเต็มจอโดรนจะขึ้นมาเป็นประจำครับแล้วโดรนของเขมรเนี่ยมันจะโผล่มาตอนประมาณสักทุ่มหนึ่งลักษณะคือมันจะบินเข้ามาเนี่ยนะฮะบางวันเนี่ยคุณผู้ชมห้าลำ
ใช่ครับ อืม อืม
ได้ยินเลยว่าเสียงเครื่องยนต์ของโดรนเนี่ยมันดังทิศทางการบินเนี่ยจะบินเข้าหาชุมชน
อืม
แล้วเอาจริงคือเราก็ยังสอยมันไม่ได้ที่น่าสนใจคือมันจะบินผ่านค่ายทหารก่อนจะบินต่ำในชุมชน
อืม
มีความเป็นไปได้เพราะไอ้ตรงนี้ก็คือช่องสายตะกูมันมีคาสิโน
ครับ ใช่มีคาสิโน
เออ
ซึ่งคาสิโนจุดนี้เองเนี่ยก็คืออยู่ใกล้ๆเลยจุดที่เราเคยทิ้งไข่ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้มันจะมีภาพตัวของคาสิโนด้วยที่เป็นภาพกลางวันน่ะ
อ๋อเหรอ
ตรงช่องสายตะกู
ที่เรากำลังสงสัยเราเคยทิ้งบอมมันไปทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ที่ทิ้งใกล้ๆเพราะตามข้อมูลบอกมีฐานทหารอยู่แถวนั้นตอนช่วงการประทะเบื้องต้นเองวันนี้เนี่ยเอ่อเราไปเจอก็คือเป็นชาวบ้านในพื้นที่ชื่อว่าคุณสมิงคุณสมิงก็เลยบอกว่าที่น่าสนใจก็คือถ้ามีรายงานข่าวแบบนี้จริงๆก็น่าเป็นไปได้เนื่องจากว่าเขาจะเห็นว่ามีโดรนบินเข้ามาบริเวณนี้และทิศทางที่บินกลับไปก็เป็นทิศทางใกล้ๆกับบริเวณคาสิโนนี่แหละก็เลยสงสัยว่าเขาอาจจะใช้อาคารคาสิโนที่แข็งแรงหนาแน่นแล้วก็สามารถรับแรงต่างๆได้มาเป็นฐานหรือเปล่าสำหรับการขึ้นบินโดรนและโจมตีเราครั้งต่อไปฟังเสียงคุณสมิงด้วย
มันจะมีมีมีบ่อยช่วงที่ปะทะกันอยู่ หลังจากนั้นก็บ่ค่อยเห็น หลังจากปะทะนิดนึง อ่าช่วงช่วงที่ยิงโยนกันไปโยนกันมาปืนใหญ่ๆนะ เริ่มตั้งแต่ ประมาณทุ่มหนึ่งขึ้นไปแล้วเที่ยงคืนเที่ยงคืนก็ยังมีเห็นเป็นแสงไฟโอ้ที่ หลายลำอยู่อ่าที่แรกก็ตื่นๆแล้วไปมาเห็นก็ชินก็ดูกันธรรมดา มันก็น่าติดกล้าเนาะมันอยู่ในเขตเขา ใกล้ๆกันเลยอ๋อมาหมู่บ้านนั่นนะ ประมาณสักสี่กิโลเลย สบายแล้วเนาะสบายบินได้บินได้ มองเห็นถ้าถ้าฐานฐานเก่านะฐานที่อยู่หน้าด้านนะแต่เขายังอยู่ด้านนั้นมองเห็นนี่แหละ อ๋อต้องห้างตลาด สองสามร้อยเมตรเองถ้ามันเป็นที่โล่งมันก็มองเห็นหมดเลยนะ มันมีป่า ต้องเห็น ก็ติด
ของเราเนี่ยที่มันบินเข้ามาตอนนี้ที่มีการประเมินเนี่ยคือยังไม่ใช่โดรนสังหารนะฮะแต่เราก็ประมาทไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่าหลังจากนี้ถ้าสมมติมันมีการบึ้มบั้มกันขึ้นมาเนี่ย
อืม อืม
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมว่าหลังจากการที่มีการปะทะกัน ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเนี่ยแล้วช่วงที่มีการจับมือเรื่องสันติภาพอะไรกันต่างๆเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันยังมีโดรนนะฮะบินเลียบค่ายทหารเนี่ยเยอะมากซึ่งในตอนนั้นเนี่ยทุกคนก็สงสัยว่าเอ๊ะแต่ตอนนั้นเนี่ยมันไม่สามารถทำอะไรได้คำถามก็คือแล้วก่อนหน้านี้ที่มันบินบินเข้ามาเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันก็เลยมีคำถามว่ามันกำลังล็อกพิกัดใช่ไหมซึ่งถ้ามันล็อกพิกัดนั่นหมายความว่าต่อไปนี้เวลาจะโจมตีมันก็เหมือนกับของเราเราก็ต้องล็อกพิกัดมันว่าคลังแสงมันอยู่ไหนมันก็ต้องบินสำรวจเราให้เจอว่าคลังทหารเราอยู่ไหนเพราะฉะนั้นถ้าสมมติมันมีโดรนสังหาร
อืม อืม อืม
ก็น่าห่วงทหารว่าแสดงว่ามันกำลังล็อกเป้าว่าตรงไหนคือจุดยุทธศาสตร์ของทหารไทยปรากฏว่าวันนี้คุณสนั่นเป็นอดีตทหารเล่าให้เราฟังคุณผู้ชมครับไอ้เรื่องเกี่ยวกับคาสิโนน่าจะเป็นแหล่งเก็บโดรนของมันจริงไหมเดี๋ยวลองเปิดภาพคาสิโนตอนกลางคืนดูหน่อยก็ได้เพราะทุกวันนี้เราไปเจอข้อมูลมาว่ามันไม่ได้มีคนจะเข้าไปเที่ยวแต่กลางคืนเนี่ยคาสิโนยังคงเปิดไฟอยู่แล้วถูกสงสัยว่าก็มีทหารเนี่ยเข้าไปพักแทนแล้วโดรนเนี่ยมันก็จะมาจากแถวนี้และจะบินเลียบเข้ามาติดตรงบริเวณชายแดนอย่างอดีตทหารพรานเนี่ยเขาบอกมีความเป็นไปได้สูงเพราะถ้าเราไปดูตึกคาสิโนของเขมรมันจะสูงประมาณ
อืม อืม อืม
สิบห้าถึงยี่สิบ ชั้นซึ่งมันจะมองเห็นฝั่งไทยได้ขณะเดียวกันถามว่ามันจะเก็บโดรนไหมเป็นโดรนสังหาร เพราะก่อนหน้านี้คุณผู้ชมรู้ใช่ไหมเราก็จะล็อกเป้าที่เก็บคลังแสง ถามว่าทำไมข่าวนี้ถึงเกิดขึ้นรู้สึกใครเป็นคนให้ข่าวนี้เรื่องโดรนเนี่ย
เอ่อเอ่อคุณวาสนาโพสต์นะฮะ
พี่วาสนาโพสต์เพราะมันกำลังเปลี่ยนยุทธศาสตร์ก็คือว่าโดรนคงไม่เก็บไว้ในคลังแสงเพราะมันรู้ว่าถ้าเราเล่นมันเราจะบึ้มคลังแสงแต่การย้ายมาไว้ในคาสิโนเพื่อมันจะได้อ้างกับนานาชาติได้ว่าที่นี่เป็นแหล่งที่มีชาวบ้านอยู่เพราะไทยเราเนี่ยจะไม่ตีถ้าเป็นพลเรือนถูกไหมมันก็เลยเปลี่ยนการเก็บอาวุธของมันเนี่ยมาอยู่ที่คาสิโนชาวบ้านบอกเขากังวลตรงนี้แหละเพราะถึงที่สุดแล้วเนี่ยเราก็อาจจะไม่กล้าโจมตีมันอีกต่อให้ตรงนี้เป็นที่เก็บอาวุธของมันชาวบ้านอย่างคุณสนั่นแกเป็นทหารเก่ามาก่อนแกบอกเลยเนี่ยนะฮะว่า
ใช่ อืม
ภาพที่เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นอีกอันหนึ่งก็น่าสนใจ
อืม
ที่เขมรมันกวนประสาทเราอะ
อืม
ภาพเมื่อกี้เนี่ยมันเคาะไม้อะเปิดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก็ได้ให้คุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่งเนี่ยเนี่ยเนี่ยฮะ อันนี้ถ้าออกอากาศเราก็ต้องพูดภาษาสุภาพคือมันกวนประสาทแต่ถ้าเวลาอยู่กันในวงเพื่อน
อืม
มึงน่ะ เนี่ยฮะ
อืม
อ่ะเปิดเปิดตอนมันเคาะหน่อยมันเคาะหน่อยเนี่ยนะฮะ นี่ ปรากฏทหารเก่าบอกเลยเนี่ยนะ มันจะให้ทหารไทยยิงมัน
อืม
เพราะถ้าเรายิงมันปุ๊บมันบอกเลยว่าเราเนี่ยเล่นมัน
รังแก
รังแกมันอันนี้ต้องชมทหารไทยนะฮะคุณผู้ชมฮะเพราะพี่ที่เขาเป็นทหารเก่าเนี่ยคือถ้าเราฟังสัมภาษณ์เก่าๆมาเนี่ยนะคนเป็นทหารเก่าบอกสมัยก่อนนะมึงไม่ได้มาอ้อล้ออย่างนี้หรอก
อืม
คือประมาณว่าถ้าเขาเจอสมัยก่อนคือยิงทิ้งเลยถ้าช่วงภาวะสงครามสมัยก่อนมันไม่มีไอ้ทำด้วยถูกไหมฮะมันก็ไม่มีอะไรแบบนี้แต่ประเด็นคือมันก็ต้องมีการนั่งโต๊ะเจรจาแต่สมัยก่อนหลังปะทะเสร็จเนี่ยถ้ายังเจอกวนประสาทแบบนี้คือยิงทิ้ง
ครับ อืม
แต่ครั้งนี้ทำไม่ได้เพราะโลกมันพัฒนามาถึงยุคนี้แล้ว
ครับ อืม
อ้าวแล้วอีหมาตัวนี้มันมันจากฝั่งไทยเนี่ยเนี่ยมันวิ่งเข้ามาเนี่ย
เหมือนข้ามแดนมา
อ้าวหมามึงไม่รู้เลยนี่ศัตรู
ครับ
แม่ แต่ไทยเราไม่ทำ
อืม
พี่ก็ถึงชมว่าทหารไทยอย่าพลาดนะแล้วมันจะกวนประสาทเราอย่างนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวลองฟังเสียงพี่สนั่นแกกวนเดี๋ยวทหารไทยฟิวขาดแล้วโป้งใส่มัน
อืม
มันก็เป็นไปได้ถึงสองทางแหละครับ คือว่า เว้าเขมรมันก็ไว้ใจบ่ได้เนาะครับเนาะ ถ้ามันใส่ใส่จุดนั้นยิ่งปะทะกับไทยอีหลี จำเป็นไทยก็ต้องโต้ตอบ ถ้าบ่โต้ตอบก็ ชาวบ้านหรือว่าหมู่บ้านตามเขตแนวชายแดน มันก็สิเสียหายหลายนะครับ กังวลหม่องเดียวคือเขาพระวิหาร มันมันอยู่สูงมันได้เปรียบครับ กังวลมากๆเลยครับ มันทำทุกวิถีทาง ที่ว่าเฮ็ด ว่าเฮ็ดให้ยุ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 ให้ไทยนี่แหละ
เออมีคนดูโพสต์เข้ามาอันนึงน่าสนใจคนดูบอกสมัยก่อนไม่มีมือถือด้วยเออจริงเนาะสมัยก่อนพี่ๆทหารถึงบอกว่าถ้ากวนประสาทต่อให้ยุติแล้วเนี่ยแล้วเจอหน้าคือยิงทิ้งเลย
อืม อืม
ไม่มีหลักฐานถูกไหมฮะ
ครับใช่
สมัยนี้มันก็เลยกวนประสาทได้เพราะว่ามันก็มีมือถือและสังเกตมาเมื่อกี้ที่มันถ่ายคือถ่ายฝั่งมันนะฮะที่มันกวนประสาทเราเนี่ยนะฮะล่าสุดเนี่ยวันนี้ปรากฏว่าเสโหน่งวิเคราะห์เรื่องโดรนที่เขมรมีขอภาพคาสิโนขึ้นมาสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะถ้ามันมีเยอะถึงขนาด
ติดกล้อง อืม อืม
สี่พัน ลำเนี่ยถามว่าอานุภาพของมันเนี่ยมันจะโจมตีแบบปูพรมเลยได้ไหมเสโหน่งบอกว่าเอาจริงเท่าที่ประเมินเนี่ยศักยภาพเขมรเนี่ย
อืม
คือมันน่าจะโดรนเนี่ย ถ้าจะใช้การดัดแปลงเนี่ยมันก็น่าจะใช้ดัดแปลงได้ใช่ไหม
อืม ใช่ครับ ถูกต้อง
ในการติดระเบิด
อืม เพราะตอนนี้เขาบอกว่าตามข้อมูลที่มีก็คือว่าทางของกัมพูชาน่าจะมีโดรนที่ได้รับเงิน เห็นบอกว่าเป็นทุนจากจีนเทานะ
อ่า
ใช้ในการซื้อ และเห็นบอกว่าซื้อมาน่าจะมีอยู่ประมาณสัก สี่พัน ลำ แล้วโดรนจากทุนทีจีนเทาเนี่ย เห็นบอกน่าจะมีการเอาไป ลักษณะดัดแปลงให้โดรนที่มันใช้บินปกติมาเป็นโดรนที่สามารถติดอาวุธได้ แล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดการรบครั้งต่อไปอย่าชะล่าใจนะ
อืม
ไทยเราต้องมีมาตรการในการรับมือ เพราะถ้าเกิดเขามีการเอาโดรนเข้ามาแล้วโจมตีเราเนี่ย คือมันอาจจะเป็นฝูงบินโดรนเข้ามาก็เลยก็ได้ เพราะปัจจุบันข้อมูลที่มีคือมีอยู่ สี่พัน ลำอะฮะ
ซึ่งเห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยไทยเราเนี่ยมันจะติดช้าตรงที่ว่าตั้งงบซื้อเพราะถ้ามันฝึกขึ้นมากลายเป็นโดรน
อืม ครับ
สี่พัน ลำคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมที่เราทิ้งไข่ภูมะเขือลองไปเปิดดูของช่องแปดก็ได้
อืม
เราก็โดรนใช่ไหม
ใช่
เราทิ้งตูมคือมันแหลกแต่เป็นวงจำกัดแต่ของมันลองคิดดูถ้ามันปูพรม
อืม
สี่พัน ลำอะไรจะเกิดขึ้น
อืม
และที่สำคัญก็คือการปะทะก็อาจจะเกิดขึ้นไทยต้องควบคุมไม่ให้เกิดสถานการณ์การปะทะอีกรอบคือตอนนี้มันจะยั่วแล้วถูกไหม
อืม ครับ
กัมพูชาถ้าเราปะทะกับมันมันจะอ้างกับสหประชาชาติเลยหรือแค่การตอบโต้ทหารเล็กๆน้อยๆก็สุ่มเสี่ยงที่กัมพูชาจะเอาไปร้อง
อืม
คือพูดง่ายๆคือต่อให้มันจะกวนเท้าเราแบบเมื่อกี้นี้เราต้องตั้งนิ่งๆใช่ไหม
อืม ครับ
ทำอะไรไม่ได้เลยขณะเดียวกันวิธีป้องกันโดรนในปัจจุบันผลที่ดีที่สุดคือสร้างกำแพงโดรน
อืม
ด้วยการมีโดรนจำนวนมากในการเป็นฝูงบินแล้วสกัดฝั่งตรงข้าม อย่างที่เห็นต่างประเทศ
ครับ
ต่างประเทศเขาก็จะมีโดรนโจมตีเขามีเครื่องอะไรนะที่ว่า
อืม Anti โดรน
anti drone
ครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่ามันซื้อแบบระบบไหนเพราะของเราเองก็มี
อืม
anti drone
ใช่ครับ
anti drone หมายความว่าถ้าบินเข้ามาปุ๊บจะจับได้เลยถูกไหม
อืม
ว่าไอเนี่ยบัญชาการจากตรงไหนแล้วจะสามารถบังคับลงถูกไหมฮะบังคับลงได้เลย
อืม ใช่ครับ
คำถามก็คือเรามีเพียงพอหรือยัง
อืม
ถ้าเขมรมันอาศัยเงินจีนเทาและเรามีขนาดนั้นไหมเพราะวันนี้ตัวเลขที่มันมีคือ สี่พัน
อืม
อ๋อส่วนเรื่องตึกคาสิโนส่วนเรื่องตึกคาสิโนอ่ะเดี๋ยวค่อยฟังเสียงเรื่องตึกคาสิโนขอเสียงแรกก่อนเรื่อง
ครับ
สี่พัน ลำมันน่าจะมีของมันจริงฮะฟังเสียงเสโหน่งฮะ
อืม
ตั้งแต่ช่วงที่ จบสงครามใหม่ๆนะแล้วก็ใช้โดรนในการบุกรุกเข้ามานั่นแหละรุกรานเข้ามาในการเหมือนทำจารกรรมหรือว่าสำรวจพื้นที่ต่างๆตอนนี้โดรนเนี่ยเขาได้มาจากประเทศอื่นซื้อมาด้วยเงินพิเศษเขาประมาณ สี่พัน ลำเราก็แต่มันไม่ใช่โดรนแบบโดรนทางทหารแท้ๆเป็นโดรนพาณิชย์ ความกังวลของเราก็คือว่ามันอาจจะเขาตอนนี้กำลังดัดแปลงการติดอาวุธหรือปล่อยระเบิดอะไรต่างๆซึ่งเหมือนกับที่เราเคยเห็นทั่วไปแหละ เพียงแต่ว่าเราต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดการปะทะอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเป้าหมายของกัมพูชาคือกลับไป คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติอีกรอบด้วยการสร้างการปะทะ แล้วก็บังเอิญว่าเราเนี่ยก็ยุติในการที่จะกดดันเรื่องปฏิญญาใช่ไหมให้เขาถอนกำลังทหารออกไป เมื่อเราเมื่อเราไม่ไม่ไม่คงเรื่องนี้ไว้เขาก็มีสิทธิ์ที่จะยกกำลังเข้ามา มีสิทธิ์จะใช้อะไรต่อไม่อะไรเพื่อจะมา ยุแย่หรือว่ายุยุให้เราเนี่ยใช้กำลัง เมื่อเราเห็นว่าเข้ามาใกล้ๆบางทีเราก็จะตอบโต้ไปโดยที่เกินเลยคือใช้กำลังเพราะว่าอยากจะป้องกันอธิปไตยของเรากลายเป็นว่าเราเป็นประเทศใหญ่และแก่ประเทศเล็กนั่นต้องระวังนี่ถามว่าวิธีการป้องกันจริงๆของโดรนคืออะไร วิธีการป้องกันจริงๆมันต้องใช้ม่านโดรนก็คือใช้โดรนจำนวนมาก ขึ้นไปเนี่ยเพื่อสร้างเป็นเป็นเหมือนกับเหมือนกับกำแพงนะครับเหมือนม่าน อันที่สองก็คือใช้เฮลิคอปเตอร์บินต่ำแล้วก็ยิงนะครับ แล้วก็อันที่สามก็คือใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศซึ่งเป็นระบบที่เป็นระยะไกลเอ้ยโทษทีระยะกลางระยะใกล้เป็นกระสุนอาจจะประมาณสามสิบมิลลิเมตรนะครับซึ่งเรื่องนี้เรายังไม่ค่อยมี เพราะเราไม่คุ้นกับการสงครามโดรนสงครามโดรนมันเพิ่งเกิดแม้แต่ยุโรปยังไม่มี ดังนั้นถ้าเราเห็นว่าโดรนเขาบุกเข้ามานู่นนี่นั่นได้เนี่ยแล้วแจมแล้ว ใช้เครื่องสกัดโดรนแล้วมันไม่ลงอะไรต่างๆที่เขาไม่ได้ก็ ก็คือต้องทำใจ ว่าไอ้นี่เป็นเรื่องใหม่ ในยุโรปเองก็ยังมี
เสนงพูดผมว่าอันนี้น่าน่าสนใจมากนะแล้วประเด็นคือถ้าสมมตินะอันนี้ผมคิดเล่นๆนะกองทัพเขาคงมีวิธีของเขาแหละคุณผู้ชมสังเกตโดรนที่มันบินป่วนเรามาทุกวันนี้
อืม
ถ้าเรามีเครื่องสกัดโดรนเนี่ย
อืม
ทำไมเราเอาโดรนมันลงไม่ได้ ถูกไหม
ครับ
เนี่ยสมมุติถ้าเรามี
อืม
แล้วมันบินค่ายทหารถ้าเรามีทำไมเราไม่เอาลง
อืม
หรือเราไม่มี
ครับ
หรือเราไม่มีเพราะเสนงบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเราไม่ควรประมาทเพราะเราอาจจะไม่ทันถูกไหมฮะ
อืม ครับ
เพราะมันก็ไม่มีอาวุธแบบปืนหยงปืนใหญ่จะมายิงมันมีอย่างเดียวก็คือโดรนซึ่งมันถูกหน่อยแต่ประสิทธิภาพมันอาจจะรุนแรง
อืม อืม
เออก็น่าคิดมุมกลับของเราทันมันไหมเพราะถ้าทันมันอาจสมมติถ้านี้เป็นของมันนะของมันจริงนะ
อืม
เราก็ควรจะเอาลงและเรามีครบทุกจุดหรือยังล่าสุดเรื่องที่มันไปซ่อนโดรนของพวกมันเนี่ยในคาสิโน
ครับ
อ่ะเปิดภาพคาสิโนขึ้นมาหน่อยก็ได้ไอ้ตอนกลางคืนน่ะที่สงสัยว่ามันมีทหารเข้าไปอยู่กันเนี่ยนะฮะเสนงมองไงว่ามันเก็บโดรนกันไว้ในคาสิโน
อืม คือถ้าเกิดว่าแผนนี้เป็นแผนจริงๆที่มีการเอาโดรนเข้าไปไว้ในคาสิโนจริงๆเสโนกำลังมองว่าเขมรมันรู้ว่าเราไม่ตีไม่โจมตีพื้นที่พลเรือนแล้วคาสิโนก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีพลเรือนอยู่เป็นจำนวนมากดังนั้นเองเนี่ยถ้าเกิดว่ามีกองกำลังของเขมรเข้าไปอยู่จริงๆแล้วใช้โดรนเนี่ยลักษณะก็คือเข้าไปอยู่ข้างในแล้วเอาทหารเข้าไปบัญชาการอยู่ข้างในเขามองว่าแบบนี้ฮะคือเหตุการณ์นี้รู้เลยว่าเขมรต้องรู้ว่าเราไม่มีทางจะโจมตีแน่นอนเพราะถ้าหากว่าเราโจมตีมันก็จะเอาเรื่องนี้แหละไปบอกว่าเรารุกราน
เออ นี่ไง แป๊บหนึ่งนะทีมงานเอาภาพวันที่เราไปทิ้งบอมมันที่คาสิโนมันมีป่ะรู้สึกเราก็หาสักนิดหนึ่งมันจะมีภาพมันไปทิ้งบอมที่คาสิโนซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราไม่ทิ้งให้แหลกคืออันนี้ตามรายงานของชาวบ้านนะเห็นบอกว่าทำไมเราไม่ระเบิดมันให้แหลกไปเลยวะ
อืม อืม ครับ อ่า อืม
คือเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยการข่าวของเราเนี่ย เราอาจจะยังไม่พบว่ามันซ่อนระเบิดหรือยุทโธปกรณ์พอเราบอมเสร็จปุ๊บเราก็เลยบอมแบบเฉียดๆเหมือนกับบอมขู่
อืม ครับ อืม
แต่ถ้าเป็นสมมุติว่าคลังแสงจริงเนี่ยคือเราบอมได้
อืม
และอย่างหนึ่งถ้าเกิดสมมติเราบอมมันตูมไปแหลกทั้งคาสิโนและไม่มีระเบิด
ครับ
เราก็พังอีกนึกออกใช่ไหมว่าเอ้ามันก็ไปฟ้องโลกอีกว่าเอามึงระเบิดตึกของกูแล้วของกูก็ไม่มีอาวุธอาจจะโจมตีผิดเป้า
อืม อืม
แต่ครั้งเนี้ยเขมรมันก็รู้ว่าเราเนี่ยสุภาพบุรุษถูกไหม
ครับ
มันก็เลยรู้ว่าเราจะไม่กล้าเล่นมันที่คาสิโนเพราะคาสิโนมันต้องมีคนและเสนงใช้วิธีแก้เกมยังไง
อืม คือเสนงก็บอกว่าอันนี้หากไทยเองเนี่ยถ้าเกิดมีการโจมตีคือเบื้องต้นเองหนึ่งเราก็ต้องคงต้องมีหลักฐานแล้วว่าในคาสิโนเนี่ยเขามีการตั้งฐานจริงหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดว่าจู่ๆเราคิดว่าใช่แล้วเขาบินออกมาจริงๆแล้วเกิดเขาไม่ใช่แล้วเราไปโจมตีเขามันจะกลายเป็นว่า
มีโดรน
เขมรเองอาจจะเอาเรื่องนี้พลิกมาแล้วโจมตีเราแทน
อืมแต่อย่าลืมนะอันนี้ง่ายที่สุดเลยที่ก่อนหน้านี้พลเอกรังสีพลโทกนกพูดตรงกันเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็คือถ้าเมื่อไหร่มันยิงใส่เราปั๊บ
ครับ
หรือมันเล่นเราปั๊บคุณผู้ชมฮะอันเนี้ย
นี่อันนี้
ควรจะตีมันได้แล้วถูกไหมถ้ามันทำเราเจ็บอีกถ้ารอขาขาดอ่ะอย่างขาขาดเนี่ยมันยังอ้างได้ว่าระเบิดไม่ใช่ของมัน
อืม ครับ อืม
แต่สมมุติว่าถ้ามันยิงแบบโต้งๆมาหรือสมมุติมันมีโดรนมันมาจริงๆเนี่ยนะแล้วทิ้งบอมลงมาในพื้นที่แล้วโดนทหาร
อืม
ก็มีความชอบทำระเบิดคาสิโนมันถูกไหมฮะเพราะถือว่ามึงใช้อาวุธมาแล้วถูกไหมแต่เราก็แหมต้องอธิบายกับโลกอีกใช่ไหมว่า
ครับ อืม อืม
ตึกที่ระเบิดเนี่ยมันใช่ที่เก็บเก็บอาวุธของมันจริงหรือเปล่าแสดงว่าเราเองก็มักจะห่วงนานาชาติแต่ถ้าเมื่อไหร่มันเปิดก่อนเราซัดมันได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเราสงสัยว่าตอนนี้เราก็ออกข่าวกันว่าเฮ้ยคาสิโนใช่ไหมเป็นที่เก็บเกี่ยวกับโดรน
อืม ครับ อืม อืม
ดังนั้นถ้าสมมติมันมีโดรนแล้วมาทิ้งอาวุธแล้วคนไทยเจ็บหรือทหารตาย คาสิโนก็ไม่เหลือนะฮะถ้าอย่างนั้น
อืม
แต่ครั้งก่อนเนี่ยเห็นบอกการข่าวคือมันยังไม่ใช่คลังแสง
ครับอืมเราไปทิ้งข้าง
ใช่ไหม มันก็เลยต้องถนอมมันเอาไว้ก่อนแต่ถ้าครั้งนี้ใช่หายวับเหมือนกับก่อนหน้านี้ที่เราเคยล็อกเป้าที่
ๆอืม
ที่เพจเพจทางรถไฟสายมรณะเขาลงจำได้ใช่ไหม
อ๋อครับ
ที่อาคารมาอยู่จากเคยมีมันหายไปเลยอันนั้นก็โดนโดรนของเราเหมือนกันฟังเสียงเสนงหน่อยฮะ
อา ใช่ อืม
พื้นฐานก็คือป้องกันไม่ให้ ไทยประเทศไทยโจมตีเพราะว่ากาสิโนเป็นพื้นที่พลเรือน ดังนั้นเราไม่ควรที่จะโจมตีพลเรือนถ้าโจมตีพลเรือนเข้าไปเนี่ยก็จะ เป็นการเรียกว่าเป็นการเป็นอาชญากรรมแห่งการรุกรานนะครับแล้วก็ไปผิดเรื่องอาชญากรรมต่อมนุษย์เรื่องของ อาชญากรรมทุกรานถูกแล้วนะครับโจมตีพลเรือนที่อย่างกัมพูชาเขาทำลายเขาโจมตีเข้ามานะลักษณะเดียวกันเราไม่ควรทำ
คือทหารไทยก็สุภาพบุรุษท่านก็เป็นทหารท่านบอกเราไม่ควรโจมตีพลเรือนแต่มันซัดเราที่ศรีสะเกษนี่ล่วงไม่รู้กี่รายแล้วนะฮะ
อืม ครับ
บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ลงหลังคาใช่ไหมน้องน้ำโขงอะไรต่างๆอ่ะ
อืม ใช่ครับ
และที่ปั๊มน้ำมันอีกคุณผู้ชมฮะกี่ศพ
อืม
อันนั้นนะพลเรือนล้วนๆเออก็ถูกนะที่คนดู PhuttaTalk ตั้งคำถามแล้วโลกช่วยอะไรไทยได้บ้างวะถูกไหม
อืม ใช่
เออนี่ฮะอ่ะจบเรื่องโดรนก็มีข้อมูลจริงว่าประมาณ สี่พัน ลำเราอาจจะยังไม่พร้อมหรือพร้อมเดี๋ยวรอกองทัพเขาชี้แจงแต่เข้าใจว่ากองทัพเขาพูดหมดไม่ได้เพราะมันเป็นความลับทางยุทธศาสตร์เขาเอาว่าเรารู้ว่ามันมีก็แล้วกันตอนนี้เนี่ยนะฮะ
อืม ใกล้ชิดกันมากขึ้นเข้าถึงเนื้อหาที่มากกว่าใคร
กับ PhuttaTalk เพียงคุณสมัครสมาชิกแบบรายเดือนเดือนละ ยี่สิบห้า บาท
ขั้นตอนการสมัครเพียงเข้าแอปพลิเคชัน Google Chrome บนมือถือ หรือกดผ่านคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก iPad
ค้นหา PhuttaTalk อย่าลืมนะครับ กดปุ่มสมัครสมาชิก เลือกวิธีการชำระเงินอ้อแล้วอย่าลืมกดยืนยันการสมัคร
แค่นี้คุณก็จะเป็นสมาชิก PhuttaTalk ได้อย่างง่ายดาย
รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอ่านรายละเอียดหลังจากการสมัครครับ
และที่สำคัญเมื่อทุกท่านสมัครเสร็จเรียบร้อย ผมก็ต้องขอต้อนรับท่านเข้าสู่สมาชิก PhuttaTalk ครับ
PhuttaTalk รู้ก่อนใคร คมชัดทุกถ้อยได้ยินเมื่อไรไม่เหมือนเดิมแต่ดินทุกมุมไม่หยุดเพียงแค่ข่าว PhuttaTalk คือเรื่องจริงที่คุณต้องฟัง